ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะครีมนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนทุกคนจะสบายดีนะคะวันนี้ครีมจะมาทำอาหารที่ง่ายๆนะคะที่ใครๆก็ทำได้นะคะวันนี้เดี๋ยวครีมจะมาทำมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆแต่จะเป็นมันฝรั่งอบครีมนะคะแล้วเราจะไปใส่ในเตาอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะส่วนประกอบอื่นแรกก็ต้องมีมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆซึ่งครีมใช้มันฝรั่งนะคะประมาณ500 กรัมก็นะคะประมาณ500 กรัมนะคะเพื่อนๆนะคะเวลาปอกมันฝรั่งนะคะเราต้องมีน้ำเย็นเนาะเอาน้ำเย็นไว้แล้วก็ปอกไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ แช่ไว้อย่างนี้มันจะได้ไม่ดำครีมปอกไว้หลายชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ดำนะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องหั่นนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นสไลด์นะคะสไลด์ มันฝรั่งอย่างนี้นะคะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะบางๆนะคะแล้วส่วนประกอบที่สำคัญก็ต้องมีอะไรบ้างนะคะเราก็จะต้องใช้นะคะเป็นครีมทำอาหารนะคะเป็นครีมนะคะเป็นครีมทำอาหารนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นในลักษณะเป็นครีมเปรี้ยวนะคะครีมจะใส่ครีมเปรี้ยวลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีตัวเนยนะคะ แล้วก็จะมีตัวชีสนะคะ เป็นยีสต์เป็นชีสเป็นชีสสิเป็นชีสไม่ใช่ยีสต์เป็นชีสนะคะเพื่อนๆเราจะเอาชีสนะคะไปละลายกับครีมก่อนนะคะแล้วก็ใส่เนยลงไปละลายแล้วก็เอามาใส่ในตัว มันฝรั่งเรานะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีกระเทียมนิดๆนะคะเพื่อเพิ่มความหอมเนาะเพื่อเพิ่มความหอมเพื่อจะได้หอมกรุ่นนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำมาทำง่ายมากง่ายๆเวอร์ๆสูตรนี้ใครๆก็ทำได้ครีมทำได้คุณก็ทำได้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะครีมได้เติมเนยลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราใส่เนยลงไปก่อนเลยครีมใส่เนยนะคะลงไปแล้วละลายแล้วก็ใส่ครีมแล้วก็ใส่หอมใหญ่นะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเดี๋ยวเราให้เดือดเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวครีมเปรี้ยวนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัว นะคะครีมใส่ชีสลงไปนะคะเพื่อนๆใส่ชีสลงไปนะคะหลังจากนั้นค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆคนให้เขาละลายนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะนะคะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครีมจะใส่ครีมเปรี้ยวลงไปเลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะครีมเปรี้ยวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็คนนะคะค่ะนะคะครีมก็ได้ใส่เกลือพริกไทยลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนำตัวซอสที่เราได้ไปราดลงในมันฝรั่งนะคะแล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือตัวมันฝรั่งที่ครีมหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครีมจะ เอาตัวซอสนะคะมาราดลงบนตัวมันฝรั่งค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวครีมขอเห็นไหมคะ โอ้ยเวอร์แบบว่าหอมมากเพื่อนๆ ขอชิมก่อนเลยนะคะ อร่อย อร่อยเวอร์เวอร์เพื่อนๆอร่อยเวอร์เวอร์วังวังมาก เวอร์เวอร์วังวังเลยนะคะเพื่อนๆเวอร์เวอร์วังวังค่ะ สุกใช้ได้นะคะ สุกใช้ได้เลยทีเดียว โอเคค่ะ นะคะยังไงก็เอาทำตามครีมกันนะครับเพื่อนๆ อร่อยอร่อยมากๆเพื่อนๆหอมกรุ่นเชียวนะคะ